เห็นว่ามันมีไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ไปโดนอะไรมาคะคุณ
<laughs> ก็ตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ถ่ายหนังอยู่ครับชื่อ The Interest แล้วก็จริงๆในเรื่องมันก็มี
อืม
คิวบูเยอะแหละอันนี้ก็แบบเจ็บตอนถ่ายคิวบูครับ
อืมตอนที่เจ็บนี่คือมันเจ็บข้อเท้า
ข้อเท้าครับข้อเท้าขวาครับเป็นเหมือนขาพลิก ตอนเหมือนเราจะต้องออกท่าทางแล้วมันเราทรงตัวไม่อยู่เองอะครับแล้วข้อเท้ามันก็เลยพลิกไป
อ่า
กี่วันแล้วลูก
ไป
เพิ่งจะ2 วันที่แล้วครับ
แต่ก็ยังทำงานได้อยู่ใช่ไหมคะปกติ
ก็กระเพกกระเพกมานิดหน่อย
แล้วได้ไปหาคุณหมอไหมคะไบร์ท
อ้าว
ยังไม่ได้ไปครับแต่ว่าด้วยคือตรงที่กองเขาก็จะมีเป็นพี่ๆพยาบาลที่คอย save เวลาที่มีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาดูอาการแล้วก็ให้คำแนะนำมาแล้วครับ
ตอนนี้มันเป็นไงบวมหรือมันอักเสบหรือมันยังไง
โอ้ยวันแรกบวมเป็นมะนาวเลยแบบผมวางเท้าสองข้างเหมือนคนละคนกันเลยครับแต่ว่าก็
คือค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นครับคือวันแรกอะลงวันแรกลงน้ำหนักไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบ
อ่า
กระเพกกระเพกมาได้แล้วครับ
อ่าฮะ
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะพี่พยาบาลที่กองเขาบอกเนี่ยว่าแบบเราจะกลับมาแบบ
ครับ โหนี่ไม่แน่ไม่เขาไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นแต่เขาแค่บอกว่าแบบ24ชั่วโมงแรกประคบเย็นนะแล้วหลังจากนั้นก็แบบแช่น้ำอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็คงจะต้องตามอาการไปไม่ใช้มันเยอะอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
แต่ไม่ได้อันตรายอะไรใช่ไหม
น่าจะเป็นแค่แบบข้อเท้าพลิกเอ็นอักเสบอะไรนิดๆหน่อยๆครับ
เขาพลิก
ไม่ถึงขั้นต้องไปเอ็กซเรย์อะไรใช่ไหม
ไม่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 ครับโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับ
เออ
เออ
อ่ะ
แต่ว่าแต่ช่วงนี้คุณก็คือเจอเรื่องเยอะแยะนะนี่ก็เป็นอุบัติเหตุทางร่างกาย
ครับ เป็นสีสันของชีวิตครับผม
เป็นยังไงบ้างช่วงที่ผ่านมาเออเขาเจอแบบดราม่าเยอะคนเข้าใจผิดเราเยอะในเรื่องเกี่ยวกับผู้จัดการเรา
ครับ อ๋อ โอ้ โอเคครับก็ คือถ้าเกิดให้พูดจริงๆความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยแหละครับก็เป็นศิลปินกับผู้จัดการเนาะแล้วก็ในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันผมยืนยันได้เลยว่าไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับ100%
อืม เออเพราะว่าอย่างถ้าใครเห็นตอนที่เป็นผู้จัดการคนเก่า
ครับ
เราก็
ครับคือผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะผู้จัดการหรือทีมงานไม่ว่าจะในธุรกิจส่วนตัวของผมเองหรือว่าทีมงานที่เราทำงานกันใน part บันเทิงเนี่ยครับผมไม่เคย เขาเรียกอะไรจะต้องมีระยะห่างว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นศิลปินนะคุณเป็นคนทำงานผมมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรา
อ่า
ก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตามครับ
แต่ก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลง
ครับครับ
เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลง
ไม่ได้เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับจริงๆคือตอนนี้ผมกำลังที่จะเหมือนก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกันครับตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเองครับ
อืม
ซึ่งเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละก็ทาง contact ที่ผมเปลี่ยนใน IG ก็จะเป็น contact จากทีมใหม่ของผมคือตอนนี้เราก็มีการเซตทีมขึ้นมาแล้วแล้วก็อย่างพี่แอมที่เห็นในIG ผมก็เป็นคนของทีมใหม่แล้วครับ
ก็คือจะ
จริงๆคือ อันนี้ก็คือไม่ต่อสัญญาช่องถูกไหมคะไบร์ท
ครับก็หมดสัญญาผมหมดสัญญากับทาง GMMTV แล้วตอนนี้ก็ได้ออกมากำลังจะได้ออกมาทำเองครับ
ตอนนี้ก็คือหมดแล้วหรือยังคะหรือยังไม่หมด
อีก 2วันครับอีก2วันหมดแล้วครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณ GMMTV ครับขอบคุณพี่ถามากๆที่ คือถ้าไม่มี GMMTV ไม่มีพี่ถาก็คงไม่มีไบร์ท วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอนครับก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมในตลอดและเวลา5ปีที่ผ่านมาเลยครับแต่หลังจากนี้ผมก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเหมือนเดิม
มันตัดสินใจนานไหมอะคะไบร์ทกว่าจะ
ครับ นานครับนานครับผมว่า มันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าในวัย 26 ปีผมเริ่มที่จะอยาก เหมือนขยับ step ไปนอกจากที่จะเป็นแค่ศิลปินผมอยากที่จะทำค่ายเป็นของตัวเองครับ
คือจริงๆคือมาเปิดบริษัทที่ทำค่ายอย่างเงี้ย
ครับ ทำค่ายเป็นเหมือน
ทำเป็นแบบไหน
artist management เนี่ยแหละครับแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำเป็นค่ายเพลงด้วย
อ่าอ่า อ๋อจะเป็นบอสอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นท่านประธานอย่างเงี้ย
อยากเริ่มทำรู้สึกว่ายิ่งเราได้เริ่มทำในช่วงเวลาที่เรายังเด็กยังมีไฟยังแบบมีเวลาอะไรครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นก้าวที่ดีในการที่จะทำในช่วงวัยนี้
อ้าวแต่แปลว่าไบร์ทก็ต้องหา นักแสดงหา
ครับก็ผมว่าในช่วงแรกมันคือช่วงการเซตระบบโดยการ
น้องๆเข้ามา อืม
มีผมเป
อ่าอ่าอ่า
ศิลปินเดี่ยว
อ่า
็นศิลปินก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลังจากนี้มันเริ่มที่จะลงตัวขึ้นอะไรขึ้นเราก็อยากที่จะเริ่มดูแลศิลปินคนอื่นๆด้วย
อ่
อืม
ครับ
เรียกว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระค่ะถ้าหลังวันที่
า
ใช่ครับใช่ๆเป็นอย่างนั้นครับ
21 ไม่ได้แบบว่าเอ้ยไปอยู่ยังไง
อ๋อไม่ครับจริงๆจริงๆก็จะมีเป็น artist management ของตัวเองแหละแล้วก็สามารถร่วมงานได้กับทุกๆคนทุกๆค่ายเลยครับ
อืม
จริงๆทางค่ายเขามีเสนอข้อเสนออะไรแบบให้เราอยู่ต่อไหมครับตอนแรก
ครับ อ๋อก็มีจริงๆมีคุยกันตลอดครับแต่ว่าด้วย เหมือนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทิศทางของตัวเองแล้วแต่มันคือเรื่องที่เราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยมันก็เลยการออกมาทำตรงนี้มันเลยเป็นเหมือนเป็นก้าวใหม่มากกว่า
คือจริงๆเรียกว่ามองอนาคต
ใช่ครับจริงๆอันนี้คือเป็น
มากขึ้น
project ระยะยาวเลยคือเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอยากจะทำไปแบบ นานๆเป็นสิ่งที่อาจเป็นธุรกิจอยู่กับตัวผมไปอะไรเงี้ย
ขอถามถึงเรื่องเซตแฟชั่นล่าสุดหน่อยนะ
เซนไหน
อืมซีเคค่ะ
CK เหรอ อ๋อครับ
โอ้ยไม่น่าถามนะว่ากี่เซตไหน
เออ เออ
ถ่ายหลายช่วงนี้ถ่าย
อ่า
อ่า
ลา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 
ปล่อยล่าสุดปล่อยล่าสุด
เรียกว่าทำเอา
ลาลา
เออ
สาวๆกรี๊ดมาก
โอ้ครับ
ต้องโชว์รูปไหมต้องโชว์รูปไหม
ไม่จริงเหรอ เดี๋ยวแบบไปให้พี่
เออ
insert เองหรือไบร์ทจะ insert ให้
พี่ insert ดีกว่าครับ
อ่า โอเคโอเคอ่ะ
นะครับ ก็จริงๆถ่ายมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันครับเป็นโปรเจกต์ลับที่แบบว่า รีบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเก็บเป็นความลับสุดๆคืออันนี้ต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีเลยใช้กองเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบทุกคนก็เก็บความลับกันมากๆเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่อยากให้ทุกคนแบบปล่อยแล้วทุกคนเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรเงี้ย
เออแต่คือคนค่อนข้างคือฮาเพราะโดยปกติไบร์ทก็ไม่ได้
ครับ
ถอดขนาดนี้นะ
ผมว่ามันก็เหมาะสมกับชิ้นงานเนี่ยครับผมรู้สึกว่า CK ก็เป็นแบรนด์ที่ เขาขายกางเกงในอะเนาะมันก็ต้อง โชว์มันก็ตามสินค้าอะไรเงี้ยครับใช่
เขินไหม
ครับ
เขินไหมเวลาแบบว่าพอคนออกไปคนก็จะแบบ
ผมโอเคนะผมรู้สึกว่ามันอยู่ถูกที่ถูกทางครับผมรู้สึกว่ามันด้วยชิ้นงานด้วย mood and tone อะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่จะเป็นการถ่ายในสไตล์นี้ครับ
ส่วนตัวชอบไหมเซตเนี้ยที่ถ่าย
ชอบครับชอบมากๆครับจริงๆมีรูปที่ สวยๆอีกเต็มเลยที่แบบว่าเขาไม่ได้เลือกมาใช้เราก็แบบเออ
มี พี่ได้ยินมาว่ามีบางรูปที่ยิ่งกว่าที่ปล่อยออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยโชว์แบบให้เห็น สรีระมากกว่านี้
ก็ประมาณผมว่าอยู่แถวๆนี้ครับอยู่แถวๆนี้ครับ คือชีวิตนี้ผมคงจะยังไม่ได้ถอดกางเกงยีนถ่ายอะไรขนาดนั้นครับคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ
แต่โดยปกติ
เราต้องฟิตหุ่นนะเพราะโดยปกติก็เป็นคนออกกำลังกาย
ช่วงนั้นก็ต้องฟิตเยอะขึ้นครับคือเราพอเรารู้ว่าเราจะต้องมีโปรเจกต์นี้เราก็แบบใช้เวลาประมาณแบบ2 อาทิตย์เหมือนกันในการคุมอาหารและการออกกำลังกายให้ shape มันดีขึ้นสำหรับการถ่ายครั้งนี้
คือตอนนี้ยังคงสรีระเดิมตอนถ่าย
ด้วยครับด้วยครับผมว่าคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของ CK แต่ว่าผมมีหนังที่ถ่ายด้วยที่ต้องการหุ่นประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นแบบยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวไปเลยครับ
แต่ว่าจะได้เห็นอีกไหมคะ หลังจาก CK แล้ว
รอติดตามครับ
หรือว่าจะโชว์ตรงนี้
ได้เหรอ
โอเคไหมคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
insert นิดนึงลูก
ครับ
ข้างหลัง พี่บอยบอกว่า พี่บอยบอกว่ามีเซตมากกว่านี้
ใช่อันนี้ป่ะไบร์ท ใช่ไหม ใช่ใช่เซตนี้ใช่ไหมแต่มีมากกว่านี้ไหมที่จะปล่อย
อันเดียวกันครับ
ไม่ให้เขาปล่อย
ให้เห็น
ไม่มีอ๋อหมดแล้วครับ
ไปแล้ว
เอาเหรอหมดแล้วเหรอโอเค
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ ครับ
ไบร์ทถ้าขอสกูปนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ต้องให้ไป ไปไม่ร้อน
ไม่
สองสาม
ได้